ภูมิใจมากนะครับ แล้วก็ภูมิใจแทนอาจารย์ทุกๆท่าน แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านของศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคมะเร็งคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยครับ ทุกๆท่านได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงานเป็นแบบสหสาขาวิชาชีพนะครับ เพื่อที่จะให้คุณภาพการบริการรักษาพยาบาลคนไข้มะเร็งดีขึ้น ผลการรักษาดีขึ้นครับ
รามาธิบดี
ตั้งแต่เรียนจบอายุรศาสตร์และก็อายุรศาสตร์มะเร็งวิทยามา พบว่าปัญหาทางด้านโรคมะเร็งในคนไทยเป็นปัญหาที่ พบได้บ่อยมากนะครับ แล้วก็มีความสำคัญมาก ตลอดช่วงระยะเวลาการรักษาโรคมะเร็งมีผลการรักษาที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ การรักษาโรคมะเร็งในประเทศไทยมีผลการรักษาที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็มีอายุรแพทย์ แล้วก็มีแพทย์สาขาอื่นนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในการรักษาโรคมะเร็งมากขึ้นนะครับถึงแม้มากขึ้นแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ แต่ก็มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับทำให้คุณภาพการดูแลรักษาโรคมะเร็งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับที่รามาธิบดีมีการพัฒนานะครับมีการจัดระบบการดูแลรักษาผู้ป่วย เนื่องจากว่าโรคมะเร็งเป็นโรคที่มีความซับซ้อนต้องใช้แพทย์หลายสาขาวิชาในการดูแลทำให้ผู้ป่วยจะต้องมีภาระต้องมาพบแพทย์หลาย ๆ ที่ต่อเนื่องกันนะครับ ก็เป็นภาระสำหรับผู้ป่วยและญาติเหมือนกัน เราก็จัดระบบการดูแลรักษาที่เป็นสาขาวิชานะครับ มีการประชุม Tumor Conference กันเพื่อปรึกษาหารือกันวางแผนการรักษากันนะครับ ก็จะทำให้ความซับซ้อนของการดูแลรักษาลดลงนะครับในปัจจุบันแล้วก็คุณภาพของการดูแลรักษาผลการรักษาก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ โรคทางอายุรกรรมไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งหรือโรคอะไรก็ตามเป็นโรคที่มีความซับซ้อนนะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากหลาย ๆ สาขาวิชามาร่วมกันดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าเป็นความสำคัญมากก็คือการทำงานเป็นทีมครับ การทำงานร่วมกันแบบสาขาวิชาไม่ว่าจะเป็นกับอายุรแพทย์ด้วยกันหรือกับแพทย์สาขาอื่นนะครับ เพื่อที่จะให้มีการวางแผนการรักษาและมีการพัฒนาระบบการดูแลรักษาให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับความสะดวกมากขึ้นในการดูแลรักษา แล้วก็ผลการดูแลรักษาก็จะดีขึ้นด้วย เรื่องของโรคมะเร็งนะครับ ซึ่งผมก็มีประสบการณ์ดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งมาเป็นระยะเวลานาน ก็พบว่าเป็นปัญหาสำคัญของ สาธารณสุขในประเทศไทยนะครับ เพราะอยากให้เพื่อนๆอายุรแพทย์ทุกท่านเห็นความสำคัญของโรคมะเร็งนะครับอยากส่งเสริมนะครับให้มีการเรียนรู้การดูแลรักษาโรคมะเร็งนะครับ การส่งเสริมให้แพทย์รุ่นน้องๆได้มาศึกษาต่อทางด้านนี้ เพื่อที่จะได้มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคมะเร็งมากขึ้นมากขึ้นนะครับ จะได้ทำให้ประสิทธิภาพการรักษาดีขึ้น ปัจจุบันนี้ก็ดีขึ้นมากครับ มีแพทย์ทางด้านโรคมะเร็งเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศนะครับ แทบทุกจังหวัดแล้ว แต่ว่าถ้ามีจำนวนมากกว่านี้ก็จะทำให้คุณภาพการดูแลรักษาโรคมะเร็งดีขึ้นครับ ขอบคุณครับ